โทรแจ้งตำรวจตำรวจก็ส่งอาสาตำรวจขับกระบะขาวเนี่ยมาระงับเหตุแล้วอาสาตำรวจจอดกระบะขาวเนี่ยขวางนะ
ครับ
ตั้งใจขวางเลยเพื่อไม่ให้ฟอร์จูเนอร์เนี่ยหนีแต่ว่าคนขับเนี่ยไม่ยอมลงมาคุยกับเจ้าหน้าที่นะแล้วก็กลายเป็นถอยรถชนรถกระบะของอาสาตำรวจแล้วก็ขับหนีอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ล่าสุดมีความคืบหน้าด้วยนะคะเพราะว่าตำรวจเนี่ยไปคุมตัวคนขับรถฟอร์จูเนอร์แล้วก็แน่นอนต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าฮะมาดูเรื่องราวของเจ้าทองคำหรือว่าเจ้าควายยิ้มคุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมฮะเจ้าน้องควายตัวนี้ที่มีใบหน้าเหมือนเขายิ้มนะคุณนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะแต่ตอนนี้ เจ้าควายยิ้มหรือว่าเจ้าทองคำตัวนี้ถูกขโมยคุณ ถูกขโมยเดี๋ยวเรากลับมาช่วยกันตามหาเจ้าควายยิ้มกันหน่อยนะครับสักครู่เดียวนะฮะ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของสารสกัดเห็ดหลินจือและเก๋ากี้กลิ่นหอมน่าทาน รสชาติเข้มข้นหวานมัน อร่อยกลมกล่อมถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลและยังมีสารสกัดเห็ดหลินจือและเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษกาแฟอาจารย์วิโรจน์4กล่องปกติ 2,760 บาท พิเศษเพียง 999 บาท เฉพาะ 20 ท่านแรก แถมฟรีอีก 2 กล่อง โทรด่วนที่ 020805625 ทั้งหมด 6 ชิ้น จากปกติ 4,140 บาท ลดกว่า 76% เหลือเพียง 999 บาท โทร 020805625 020805625 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
เพราะเชื้อโรคที่อยู่ภายนอกพร้อมแพร่กระจายมาในบ้านของคุณได้ทุกที่ ช่วยปกป้องได้เสมอด้วยเดตตอลสเปรย์ใช้ง่ายฆ่าเชื้อโรคได้ทุกพื้นผิว ช่วยปกป้องได้ทุกพื้นที่เพื่อครอบครัวที่คุณรักด้วยเดตตอลสเปรย์
ที่ dtac สมาร์ทโฟนเริ่มต้นแค่ 700 บาท ครั้งแรกที่คุณเลือกของแถมได้ตามใจ add ไลน์ @dtac Chat and Shop ก็แชทกับพนักงานแล้วซื้อได้ทันที ถึง 31 พฤษภาคมนี้
ครบดีถูกเช็คดีแท็
ใครๆก็เลือกดีน่า
เราเลือกดีน่างาดำนมถั่วเหลืองบวกงาดำดีน่ามีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ2เท่าจากสูตรเดิมเลือกสิ่งดีๆในแบบคุณดื่มดีน่า
แก้มนี้หอมแก้มนี้ก็หอม
ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิกสูตรลดฟุ้งกระจายช่วงเวลาหอมสบายตัว ลดการระคายเคืองปราศจากสารเคมีอันตรายช่วงเวลาดีนี่ช่วงเวลาดีที่สุด
ยางไม่มีน้ำเพราะดินไม่ยอมทำงาน
อีเต้นไปถึงไหน
ซอยเมตรซอยคอยแน่
มาช่วยแล้วครับผม
ดินกลับมาทำงานจนอึ้งผลผลิตล้นหลามหลังเป๊ะทุกถุงปุ๋ยซอยเมตร
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิดเฮโมวิตโกยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่เทสโต้
หอมรสสาหร่ายกลิ่นแซลมอนย่างซอสเทริยากิ หอมอร่อยสุดต้องแย่งต่อกิน
หมดต่อด้วยรสสาหร่ายญี่ปุ่นไหมล่ะ
ต่อดิ
เทสโต้อร่อยต่อได้ยาวๆ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปากสะอาดครับ
สะอาดสดชื่นสะอาดทั่วทั้งช่องปาก
สะอาดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ก็สะอาดแบบเทพไทยไงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
จะวันออกกำลังหรือวันไหนๆแค่มี Protex เดียก็มั่นใจครั้งแรกของ Protex ช่วยปกป้องผิวพร้อมสารสกัด Flaxseed Oil จากธรรมชาติช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียเพื่อผิวดูสุขภาพดีใหม่ Protex Lavender Ice Freeze ลองเลย
เมื่อก่อนลูกมักเป็นผื่นทั้งคันทั้งแดงแต่เดี๋ยวนี้ยิ้มได้แล้วเมื่อเธอแนะนำให้ใช้ บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีมที่บรรเทาอาการคันภายใน 30 นาทีปราศจากสเตียรอยด์พร้อมด้วยมีเทคโนโลยี Lipid Lamella บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม
อยากกินกุ้งลองนี่ตะวันสูตรใหม่รสกุ้งกรอบเต็มรสกุ้ง อร่อยเข้มข้นกว่าเดิม โอ้โหแซ่บขึ้นก็ม่วนขึ้นตะวันสูตรใหม่อร่อยเข้มข้นขึ้น
เปลี่ยนสู่ Haier Gen 3 ที่มี Magic Room ช่องปรับอุณหภูมิได้ละเอียดทุกองศา อุณหภูมิสั่งได้อาหารก็สดได้ตามสั่งบอยเลือก Haier Gen 3 ที่มี Magic Room
Haier
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger FX4 Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง 30 มิถุนายน 2564
Live the Ranger Life.
สนับสนุนโดย FWD ประกันชีวิต อร่อยซ่าสุดมันต้องแฟนต้า สูตรไม่มีน้ำตาลต้องลอง
คุณผู้ชมฮะจำเรื่อง